สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ เล็
สวัสดีครับต้อนรับช่อง Pertlab Channel นะ อยู่กันในเกม Path of Exile แล้วก็วันนี้จะเกี่ยวกับตัว gem ที่ชื่อว่า Megalomanic นะครับ หลังจากที่ทุกคนเริ่มเข้าสู่ช่วง End Game ต้องบอกว่าเอ่อ End Game แล้วเนี่ย เราจะมี Jewel ใน Passive Tree เราค่อนข้างแบบแปลกประหลาด ต้องบอกว่าในสมัย POE หนึ่งก็มีนะ แต่ว่ามันค่อยๆมี แต่พอมาเป็น POE สอง เนี่ย ไอ้แปลกๆอ่ะ มัน มัน มันมาเยอะซะเหลือเกินนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือเม็ด Megalomanic นี่เองนะครับ ซึ่งมันก็ยังมีเม็ดอื่นนะ จริงๆแล้วอ่ะ อย่างเช่นเม็ดนี้นะครับ Time Lost Time Lost Timeless อะไรพวกนี้เนาะ ก็เนี่ยมันจะมีวงแปลกๆขึ้นมา หรือว่าจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ Control Metaphor เอ่อ Metamorphosis ตัวเนี้ยก็คือจะมีเป็นโดนัทเนาะ ก็จะมีของแปลกเข้ามาหลายแบบมาก อย่างไอตัวเนี้ยที่ผมอัพ ที่มันมาทาง Endrick แต่ Endrick ไม่ได้อัพนะ รอบๆ แต่รอบๆสามารถอัพได้นะครับ จะคล้ายๆตัวเมตัวเนี้ยตัวตัว Control คือ Control อ่ะมันอัพได้ในวงที่เป็นโดนัทใช่ไหม แต่ว่าไอตัวเนี้ยที่ผมใช้ตัวเนี้ยมันจะไม่อัพในวงตรงกลางให้ แต่ว่าเราสามารถอัพตรงเนี้ยที่เป็นวงกลมแผ่นเหมือนแผ่นซีดีอ่ะ เออ แต่ตัวตรงกลางเราต้องอัพเองนะครับ ซึ่งไอไอไอเม็ดเนี่ยมันคือเอ่อเม็ดนี้ปะ From Nothing นะครับ คืออย่างเงี้ยมี Control มี From Nothing มี Time Loss นะครับ มี Megalo เออ อะไรประมาณเนี้ย อาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วยมั้ง เออ อย่าง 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 อย่างเม็ดเนี่ย Diamond ตัวเนี้ย มันก็เป็นเม็ดที่ไว้เพิ่ม level skill เออ คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมาก นี่ยังไม่รวมถึงว่าแต่ในแต่ละเม็ดแล้วใช้ trait filter ยังไงด้วย ซึ่งเราคงไม่พูดถึงเรื่อง trait filter ในคลิปนี้ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า แต่วันนี้ผมจะมาเจาะกันที่ตัว Megalomanic นะครับ ซึ่งเลี่ยงไม่ได้เลยว่าถ้าพูดถึง Megalomanic แล้วจะไม่พูดถึงสร้อย การเจิมสร้อย หรือว่าที่คนไอตัวเนี้ยสปาเกตตี้เนี่ย คือคนไทยชอบเรียกว่าสปาเกตตี้อะนะ เออเดี๋ยวทำไงวะ อ๋อ นี่ นี่สปาเกตตี้ตัวเนี้ยมันคืออะไร แล้วมันอยู่ในสร้อยเราได้ยังไง หลายๆคนอาจจะทราบแล้วแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ มือใหม่อาจจะยังไม่ทราบเนาะ คือตัวสปาเกตตี้ตัวเนี้ย หรือว่าตัว skill ตัวเนี้ยมันมาจากไหน คือสร้อยเรามีแค่นี้เราไอ้ allocate ตัวเนี้ยคืออะไร allocate คือการอัพมาในหน้า passive tree นี้ครับ ซึ่งสร้อยเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่สามารถเขาเรียกว่าเจิมสร้อย เจิมเพื่อให้มันมี skill ในนี้ได้ ซึ่งผลของการเจิมตัวเนี้ยมันจะทำให้เราได้ passive มาหนึ่งเม็ดก็คืออย่างเงี้ย อันเนี้ยผมเจิมสปาเกตตี้ตัวนี้มา เออ มันสปาเกตตี้จริงๆเนาะทำไมใช้ชื่อนี้วะ เออ อ่ะ ก็คือเห็นปะรอบๆผมไม่ต้องอัพเลย มันได้มาเลย ได้มาตรงกลางเนี่ยตรงๆเลยหนึ่งอันนะครับ จากสร้อย ทีนี้ แล้วไม่ทำไมผมถึงต้องพูดถึงเรื่องสร้อยทั้งที่ผมจะมาพูดเรื่องเม็ด Megalomanic ตัวนี้หรือเมกาโลนะครับเมเมกาโลเมกาโลเมกาโลนั่นแหละครับอ่ะ คือเม็ดตัวเนี้ยมีผลเหมือนการเจิม แต่ว่าจะมีสองหรือสาม skill ในเม็ดเดียว เออ ทีนี้ เอ่อมันดีไหมดียังไงหรือว่าใช้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คือเม็ดเนี่ย มันเห็นว่า allocate จะเหมือนกับสร้อยเลยที่เขียนว่า allocate เห็นไหมฮะ อ่ะ ผมปักหมุด ปึ๊บขึ้นมา แล้ว อืมอ่ะคุณมาดูที่สร้อย เอ้ยมาดูที่ jewel เห็นไหมจะมีคำว่า allocate allocate อันนี้ allocate spaghetti อันนี้ allocate insight allocate physics fragmentation นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่ากดแบบนี้ยังไงนะ คุณสามารถกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ เนี่ยกดกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะ แล้วคุณจะลากเมาส์ออกได้ แล้วจะมีขวาบนของกรอบนะ มันจะกดปักหมุดได้ครับ ก็ปักหมุดขึ้นมา ปักหมุดมีผลประโยชน์ยังไง คุณก็สามารถกด alternate ในปักหมุดอีกทีหนึ่งเพื่อปักหมุดในปักหมุดอีกทีหนึ่งได้ นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า เห็นไหมคุณก็จะเริ่มเห็นละอันนี้ปิดไปมันซ้ำพอเราปักหมุดอันนี้มาละ อ่า ประมาณนี้โอ้เต็ม เต็มจงเต็มจอไปหมด นะครับ อ่ะ แปลว่า ในหนึ่งบิวอ่ะ เราสามารถมี skill ใน node เพิ่มได้สาม skill ได้สาม skill เพราะว่าจาก Megalo สองเราได้จากสร้อยหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วส่วนมากจะได้แค่ อย่างละหนึ่ง คือสร้อยหนึ่งเราเจิมจากเราเจิมจากเอ่อใช้ใช้ขวดน้ำยาเจิมเนาะน้ำยาจาก map กระจกอะเอามาเจิมได้ นะครับอ่าอย่างเช่นในตัวไอตัวที่ผมเจิมอยู่เนี่ยไอตัวสปาเกตตี้เนี่ย เอ่อเราก็มาที่ node สปาเกตตี้เนาะ แล้วก็ นี่กดปุ่ม alternate นะครับ มันจะขึ้นข้างบนมาเลยใช้ขวดสีขาวน้ำเงินม่วงนะครับ มันได้แค่ node ขนาดกลางเนาะเนี่ยพวก node ขนาดกลางใช้ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็น node ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่แบบตัวนี้ ซี ไอ อ่ะมันไม่ได้นะครับ ได้แค่ node ขนาดกลางแบบตัวนี้ นะครับ อ่ะปักหมุดให้ วิธีเจิมสปาเกตตี้อ่ะ เนี่ยขวดคุณก็ไปซื้อในเอาว่า นะครับ ทีนี้อ๋อ ตายละเต็มเต็มจอไปหมดอ่ะ ทีนี้ แล้วเราใช้ยังไง ก็แค่ใส่ถูกไหม แต่ว่าใส่แล้วอ่ะมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า เออ คือจริงๆแล้ววิธีใช้เม็ด Megalo เนี่ย เท่าที่ผมจะจับสังเกตได้จะมีอยู่ สองประเภทใหญ่ๆ สองประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกคือ ใช้ในบางบิวขอแค่ skill เดียวจังๆเลย แล้วดีเลย คือใช้เพื่อเอา skill อันนั้นอะเรา boost เรา boost damage ของ build เราได้ทันที อย่างเช่น เอ่อ build ของ monk อย่างเช่น build ของ monk ไม่ใช่ monk ดิ build build ของ gemming ไต stat build ของ gemming ไต stat ที่เขาจะมา ใช้ Megalo เอ่ออะไรนะ ตัวนี้ปะ Pure Power นะ แล้วก็ Pure Chaos อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้ามันอยู่ในเม็ดเดียวกันได้อะ เขาไม่ได้ขายกันเป็น mirror นะครับ เออ ถ้ามี Pure Power Pure Power คือ node นี้เนาะ แล้วก็มี Pure Chaos นะครับ หรือว่ามีเป็น Wild Storm ตัวนี้ หรือว่าเป็นเอ่อ Lightning Rod พวกเนี้ยสี่ node เนี้ยประมาณเนี้ยถ้ามันอยู่ใน เม็ด Megalo เดียวกันสองแถวบนสองข้างบนข้างล่างอ่ะ เออ แค่สอง skill นะ ราคาแบบ ไม่ต่ำกว่า mirror หรือเรียกว่าไปประมูลกันอยู่ใน TFT ประมูลกันจริงจังเลยนะ แบบ bid กันโหดมาก คือผมมีพี่คนหนึ่งเขาเคยไปประมูลแล้วเขามาเล่าให้ฟังแบบ หนักหนักหน่วงเลยแหละ เออ ราคากันแบบ เจ็ดร้อย ดี วาย พัน ดี วาย พันกว่า ดี วาย ถ้าถ้าเกิดสมัยเนี้ยจะพันกว่า ดี วาย แล้วเพราะว่าตอนนั้นมัน ประมาณห้าร้อย ดี วาย ต่อ mirror เนาะมันก็ประมูลกันแบบเจ็ดร้อย ดี วาย แปดร้อย ดี วาย จะสอง mirror อะไรเงี้ยแบบบ้ามากราคามันโหดมากจริง นะครับ แต่นั่นก็คือในบางบิวที่มันเหมาะกับการใช้เพื่อที่จะเอาไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้แต่ต้องบอกว่า ถ้าเกิดได้ได้บนและล่างเลยนะ ผมคิดว่าคือผมไม่มีโอกาสที่จะได้จับเบ็ดที่มัน มหาศาลขนาดนั้นนะแบบ rare ขนาดนั้นนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดได้เม็ดแบบนั้นมา ผมว่าดีน่าจะเป็นเม็ดที่ดีที่สุด ก็คือได้ allocate บน allocate ล่างที่มันเป็นตัว top tier ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะแต่ว่าทีเนี้ยในแต่ละบิวไม่มันก็มี top tier ไม่เหมือนกัน ซึ่งผมบอกไม่ได้ทั้งหมด นะครับ คือบางบิวอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้ อย่างบางบิวจะใช้เป็นเอ่อสปาเกตตี้ตัวนี้เนาะแล้วก็มาใช้เป็น Insightful อะไรแบบนี้ ถ้ามันอยู่ในเม็ดเดียวกันราคาก็จะโดดเหมือนกัน นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าราคาจะโดดไปถึงระดับแบบ เอ่อ เรียกว่าดี แบบ mirror ไหมแต่คิดว่าไม่เนาะ คือมันมีมันมี detail บางอย่างที่มี From Nothing ของ Resonance ซึ่งมันจะมาอัพตัวสปาเกตตี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ node สปาเกตตี้เนี่ย กันที่ From Nothing Resonance สำหรับ Build End Game จัดๆเลยอะ่ะ เออ แต่ว่าเม็ด Megalo ก็ใช้อย่างอื่นแทน เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ มันมันมันเริ่มมี detail ที่ค่อนข้างยุบยิบยุบยิบ แต่ใจเย็นๆ อันนั้นมันสำหรับพวก end game พวกแบบมหาเศรษฐีแบบ meta สุลต่านเขาเล่นกัน <laughs> นะครับ เรา เราเป็นปลาวาฬน้อยทั่วไปอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ทีนี้กลับมา สำหรับทั่ว ๆ ไปก็คือสองแบบที่คนใช้กัน ก็คือแบบแรกเอา skill skill เดียวแรงๆไปเลย อย่างบิวผมเนี่ยอาจจะเอา Lightning Rod อันเดียวแล้วจบเลย node สี่ node เนี่ยก็ประหยัดไป นะครับ หรือว่าเอ่อบางบิวก็เอาแค่ตัวเดียวเลย ไปเอา Pure Power ตัวเดียวเลย แล้วอันอื่นไม่เอาละไอเอา Pure Power เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเจิมสร้อยเอา Pure Chaos หรือว่าไปเติมสร้อยใส่สปาเกตตี้หรือไปเจิมสร้อยใส่อะไรก็ว่ากันไป ก็คือเลือกอย่างละหนึ่ง อันนั้นสำหรับคนที่ต้องการ skill มาใช้ ต้องการ skill มาใช้ แต่ว่า skill มันอยู่ไกลเกินที่จะไป แต่อีกระบบหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าใช้ทำอะไรแล้วดี อย่างในบิวที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย ผมไปค้นพบว่าอ่ะผมขอปิดพวกนี้แล้วนะ ผมมาค้นพบว่าในบิวผมเนี่ยมันไม่ได้ มันยังมันยังไม่ไม่รู้ว่าในบิวมันไม่ดี หรือว่าในจุดจุดนี้ของ ไอ ดี มันยังไม่ดี เออ ใช้คำนี้แล้วกัน เนี่ย spark ผมแสนห้าเนาะ ผมเอาออกเนี่ย spark เหลือจากแสนห้าหกเหลือแสนห้าศูนย์เออ หรือว่าในตัว Comet ของผมเนี่ยเจ็ดแสนเจ็ดเนี่ย เอาออกปุ๊บ เหลือเจ็ดแสนสี่คือมันดูไม่ได้ boost มาเยอะ แต่ที่มันได้มาคือ mana เนาะ เพราะว่าเราใช้ mana แทนเลือดด้วยในบิวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเลือดศูนย์ shield ศูนย์นะครับ เป็น mana หมดเลย เหลือหมื่นหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะ พอใส่เม็ดนี้ไปเม็ดใส่ Megalo ไปตัวนี้ ซึ่งมันได้ตัวไอตัวตัว Insightful เอ้ยทำไมกดไม่ติด ตัว Insightful ตัวเนี้ย มันทำให้ขึ้นมาเป็นหมื่นสามซึ่งก็ขึ้นมาสี่ร้อยจะว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นกลางๆนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองอ่ะงั้นเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ดูสิ ใส่ Cast Speed ไป ปรากฏว่า spark ผมแรงกว่าว่ะแสนห้าแปดเอ้ยแล้วผมจะใส่ Megalo ทำไมเนี่ย mana ผมก็ไม่ได้ต่าง mana ผมต่างกันแค่สามร้อยทำไมมันเริ่ม delay เนี่ย เออเนี่ยต่าง ต่างกันแค่สามร้อยนะครับ หรือว่าในตัว Comet เนี่ย ไม่ไม่ต่างกันเลยนะ คือเจ็ดแสนหกใช่ไหม นับหน่วยหลักไม่ถูกละเจ็ดแสนหกใส่ตัวนี้ไปมันเท่าไหร่นะเมื่อกี้เจ็ดเจ็ดปะนี่ delay จริงเจ็ดเจ็ดคือแทบไม่ต่างเลยหรือว่าถ้าจะเอาผมอยากได้ให้ Comet มันแรงผมใส่ jewel เม็ดนี้ปั๊บเม็ดนี้นะครับ ก็แปดแสนสองแล้ว spark พอๆกัน เออ spark พอๆกัน เห็นไหม spark พอๆกัน แต่ว่า Comet แรงแรงขึ้นมาเยอะเลย เออ อย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊เม็ดเนี่ยผมซื้อมาตั้งหกสิบ ดี วาย นะเว้ย มันคุ้มเหรอ <laughs> คือคืออย่างนี้ อันแรกคือ Insightful ใช่ไหม อันที่สองผมหาที่มันแบบพอที่จะมีประโยชน์กับบิวของผมก็คือ build Spark Comet เนี่ยเลยแบบเออสิบสองเปอร์เซ็นที่จะไล่ spark เพิ่มขึ้นอีกสองเส้น มันก็พอได้แหละมั้ง อะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันมันก็เป็นอันที่ดีแหละ เพราะเราไล่ skill ค่อนข้างรัว มันก็ได้ฟรีมาสองเส้น มันก็มันก็ boost damage แหละ แต่ว่า แต่ว่าตัวเลขมันดูแบบ ตัวเลขที่ให้ มันควรจะให้มากกว่านี้ไอตัว Insightfulness ตัวเนี้ย เออ เพราะฉะนั้นผมเลยเริ่มแบบ หรือว่าบิวนี้มันจะไม่เหมาะที่จะใช้ เพราะว่าตอนแรกผมก็มีลองใช้กับตัวสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ไป หรือว่าไป Pure Chaos นี่ไม่ไม่ได้เลย สายไอ้พวกฝั่งนักเวทอะมาใช้ Pure Chaos แบบ build gemming เอ้ยแบบ build ใช่ gemming ไต stat อะไม่ได้ เออ แต่ว่าจะมาทางนี้ Pure Power แต่เราก็ใช้ Massive ไปแล้ว Massive เราก็ค่อนข้างคุ้มเนาะได้ได้ถึงสาม node แล้ว node ล่างเนี่ยก็ให้ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยเอ๊หรือว่า หรือว่าต้องอีกวิธีหนึ่งวะเม Megalo ที่เราจะใช้เนี่ยต้องใช้อีกวิธีหนึ่งหรือเปล่านะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมมีพูดหลุดไปแล้วทีหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ Lightning Rod เออ เราใช้ Megalo เพื่อเอา Lightning Rod เพื่ออะไร คือเราก็อัพเราก็อัพ Lightning Rod แล้วนี่เนี่ยใช้หนึ่งสองสามสี่แต้มขึ้นมาแต้มที่ห้าได้ได้ Lightning Rod เราจะมาใส่ Socket Lightning Rod ตรงนี้แล้ว refund ตรงนี้ทิ้งเพื่ออะไรคำตอบคือ เพื่อที่เราจะไปอัพ Jewel ช่องอื่นเพิ่ม แล้วเรายังได้ Lightning Rod เออ คือ อย่างตรงเนี้ยเราใช้แค่สามแต้มเพื่อที่จะได้อ่าตรงนี้สิ เนี่ยหนึ่งสองสามเพื่อที่จะได้ Socket Jewel หนึ่งช่อง ซึ่ง Jewel ตอนนี้มันให้ damage ค่อนข้างสูงมากๆ สูงกว่า node ทั่วๆไป สูงกว่า node ทั่วๆไปหมายถึงว่า node ขนาดกลางทั่วๆไป อย่างเช่น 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 node เนี่ย คือไม่ได้อยากจะอัพมาเลยหนึ่งสองสามสามแล้วแต้มที่สี่ถึงได้ มันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะมันใช้สี่แต้มแต่ถ้าผมใส่ Jewel ไปอะผมได้คืนมาสี่แต้ม เออ ซึ่งสี่แต้มนี้ไปทำอะไรได้ ผมก็มาฝั่งนี้แทนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แต่อันนี้ก็ใช้แต้มเท่ากันอีกเราได้ Jewel คืนช่องหนึ่งคุณใส่ Megalo หนึ่งช่องก็ได้ช่อง Jewel คืนช่องหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าฝั่งนี้ใช้อีกสามแต้มคุณจะได้อีกช่องหนึ่งเหมือนกัน มันใช้แต้มน้อยลงในฝั่งนี้ คือมันเป็นการ save แต้มเพื่อที่จะเพิ่ม Jewel Socket เพิ่ม อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะใช้กับเม็ด Megalo นะครับ แล้วทีนี้วิธีการที่จะลดลดช่องในการใช้ลงได้เนี่ยมันทำยังไง สิ่งที่ผมทำคือผมเริ่มไล่ node ตัวเองครับ ผมใช้ polymath polymathity ตัวเนี้ย poly polymath ตัวเนี้ย แต่ว่าคุณก็ต้องมาดูว่าเส้นที่มาเนี่ยมันคุ้มไหมถ้าเกิดคุณจะเอาช่องนี้ เราไม่มีช่องตอนก่อนหน้าเนี่ยไอ้สี่สี่ช่องเนี่ย บวกสาม all attribute พวกเนี้ยไม่เอาละ ถ้าเกิดผมใช้เม็ด Megalo ที่เป็น lightning rod บวกกับตัวนี้มันคุ้มไหม เออ ผมเริ่มมานั่งคิดอะไรแนวแนวนี้แหละ ผมว่า เอ๊ะ ผมเจิม Lightning Rod ไปเนี่ย ผมได้มาห้าแต้มเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ รวมถึงแต้มของ Lightning Rod เองก็ได้ด้วยนะ เป็นห้าแต้ม เพราะใส่ gem เม็ดเดียวได้เลย ห้าแต้ม แล้วทีนี้ถ้าเกิดผมได้อะสมมติได้นี้ก็ได้ Storm Swell ไอตัวเนี้ยมันหมดนี้ราคาไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ผมต้องใช้ไง หรือว่าได้แต้มโนแต้มนี้มาก็ได้ Force Wave ก็ได้นะ คือไม่ติดเลย มันจะ refund ฝั่งนี้คือได้แต้มหนึ่ง ซึ่งผมก็จะได้มาทั้งหมดหกแต้ม หกแต้มผม อันนี้คือแบบ ถ้าผมได้ Lightning Rod บวกอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ใน node ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะได้คืนหกแต้ม สิ่งที่ผมทำได้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดแต้มเดียวเพื่อจะได้ Jewel Socket เออ ผมอาจจะไป refund INT แปดคืนช่องหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้ามันจะดีมากเลยได้ Lightning Rod กับตัวนี้ เออ Metal เอาอะไรเนี่ยอะไรโอ้สักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออก <laughs> ก็คือถ้าเกิดได้สอง node เนี่ย ได้ node Lightning Rod แล้วได้ node Metal ด้วย มันจะได้ห้าแต้มจากจาก Lightning Rod ใช่ไหม แล้วก็แต้มที่หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแต้ม เบิ่มมาก ผมว่าแพงแน่เลย <laughs> เก้าแต้มใช่ไหมแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแต้มดิ เพราะว่าเส้นเส้นหลักผม refund คืนไปได้ในในในบิวนี้นะ เส้นหลักหมายถึงว่าเส้นเส้นตรงกลางเนี่ยผม refund ออกไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นเส้นที่ไว้เชื่อมข้างบน แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งสองสามสามแต้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังจะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแต้มตรงนี้เพื่อที่ว่าผมจะมาอัพหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือแต้มหนึ่งด้วย เออ ซึ่งผมมาดูฝั่งนี้ไว้ล่วงหน้านะ ว่าแบบ เอ๊ะ ถ้ามันประหยัดได้เยอะมากๆ เนี่ย หรือว่า หรือว่าผมจะมาฝั่งนี้วะ ไม่รู้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอีกสิบสามแต้มผมจะได้ทั้งหมดสามสล็อต เออ หรือว่ามีค่าเท่ากันแหละสิบสามแต้มเหมือนกันสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกแต้มคือพอได้อีกสี่ช่อง jewel damage ขึ้นมหาศาลแน่นอน เออ อันนี้คือเรื่องที่ต้องไปแก้บิว ต้องไปแก้บิวเพิ่ม แต่ว่าจะบอกว่าตัว Megalo เนี่ย เราเห็นละ เราเห็นละว่าถ้าได้ Lightning Rod บวก อะไรก็ได้อะสักอย่างอะอันนี้ก็ได้ Metal Toughness ตัวเนี้ย ก็ได้นะ ก็ได้ก็ได้สามแต้มเหมือนกัน เออ ก็ได้สามแต้มเหมือนกัน มันอะไรก็ได้จริง ๆ นะ หรือว่า Kind Runner ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแล้วผมก็ไปไป refund เส้นเขียวออกก็ได้ มันคือมันคือมันทำได้เลยอะเออ เพราะฉะนั้นคือผมต้องการอะไรที่แบบ Kind Runner เอ่อ Lightning Rod Kind Runner Lightning Rod Metal Toughness Lightning Rod กับ Metal Alacrity ตัวนี้ หรือว่า Lightning Rod กับอะไรดี เอ่อ ก็เอลดิกไม่ได้เนาะ นั่นแหละ ก็ต้องลองดู ว่าจะมีไหม แล้วถ้ามีแล้วราคาเท่าไหร่ด้วย เออ เพราะว่าถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันงบประมาณมันขึ้นไปถึงแบบสองร้อยดีวงดีวายอะไรเงี้ย ผมคงแบบไปเล่น node ตรงนี้แทน ไปถึงว่าเล่น From Nothing node นี้ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการใช้ตัว เอาเม็ด เม็ดหายไปไหนละ แพงนะจ๊ะ หกสิบ ดี วาย ตัวนี้ อ่า สำหรับเม็ด Megalomanic ก็วิธีใช้มีประมาณสองแบบนี่แหละที่ผมคิดได้ ก็เพื่อนๆมีวิธีใช้กันแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยแล้วกัน จะได้เป็นความรู้ให้ผมแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่องกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับ ถ้าผมทราบผมจะตอบให้เลยนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ